ตอนนี้ก็มาถึงร้านกงนะครับที่ขับมานะครับขับมาจากโรงแรมที่พัก เราจะมาทานอาหารเช้าที่นี่ครับก็เป็นห้องแถวนะเป็นน่าจะเป็นตึกไม้ นะครับ หรือปูนอ่ะปูนละนะครับสมัยก่อนห้องแถวนี้มันจะต้องเป็นเอ่อ เป็นไม้นะครับ เป็นสามคูหากว้างอยู่นะครับสเกลอาจจะได้สี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าร้านกงหน้าตาเป็นยังไงบางคนก็จ้องมองเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้จะไปถ่ายแบบหน้าใกล้ๆจอไม่ได้บางคนเขาอาจจะไม่พอใจ นะครับเราก็เอาภาพรวมไปนะฮะบ้านกงครับ นี่อร่อยกว่า
อ้าวมันธรรมดา ขีดแล้วต้องสองร้อยห้าสิบ
อ่าเข้มข้น
แต่ก็กินได้ตั้งนานนะ
อาหารนะครับก็จะมีนะฮะต้มปลากระพงนะต้มโจ๊กโจ๊กปลากระพงเจ็ดสิบ เกาเหลาปลากระพงเจ็ดสิบประเภททอดอาหารเช้าเบรคฟาสต์ห้าสิบ ขาวข้าวหมูทอดไข่ดาวสี่สิบ ปลากระพงลวกจิ้มร้อย แล้วมีอะไรนี่นี่นี่อาหารเช้าบ้านกงกงนี่ภาษาจีนก็แปลว่า เอ่ออย่างผมเนี่ยพ่อก็เตี่ย กงก็พ่อของเตี่ยอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าถ้าชาร้อนชาเย็นนะร้อยยี่สิบห้าบาทกาแฟโบราณโบราณนะครับโกโก้
เออร้อยกับยี่สิบห้าเปล่าไม่ใช่ร้อยยี่สิบห้านะ
สิบห้ากับยี่สิบห้า
อ่าเมื่อกี้พูดว่าร้อยยี่สิบห้า
อ่าอ๋อพูดผิดเลยเออ
โคตรแพงเลย
เออ อ่ากาแฟร้อยยี่สิบห้าโคตรแพงไอ้ที่มันที่มันขายอยู่ใน
เออ
ในแบรนด์เนมนั้นก็
อ๋อคนละไม่เหมือนกัน
สองร้อยอ๋อโอเคโอเคอีกหน่อยกาแฟอย่างเงี้ยต้องแพงเพราะว่าบรรยากาศมันเก่านี่เก้าอี้ รุ่นรุ่นเก่ารุ่นเก่าเนี่ยเก้าอี้เนี่ยรุ่นไม้เนี่ยเก้าอี้ไม้รุ่นเก่า จริงๆต้องมีโต๊ะหินอ่อนกลมๆนะรุ่นเตี่ยผมใช้ จีนข้างๆศาลเจ้า เนี่ยครับเป็นห้องแถวนะฮะด้านบนเนี่ยจะเป็นไม้นะครับอันนี้จะเป็นไม้สมัยผมอยู่บางบัวทองด้านบนก็เป็นเป็นไม้อย่างเงี้ยเหล่าเต็งเนี่ยจะเป็นชั้นสองชั้นสองก็จะเป็นไม้ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็จะมีระแนงตะแกรงไว้ดูชั้นล่างได้ด้วย ร้านเปิดกี่ปีแล้วครับ
เนี่ยหกปีแล้วค่ะ
ห้าสิบปี
หกปี
หกปีโอ้แต่
เปิดแต่บ้านเก่า
อ๋อบ้านเก่าบ้านเก่าบ้านเก่า
บ้านเก่ามารีโนเวท
ครับผมครับครับ อ่าครับครับครับ อ่ะกินกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเช็ดให้
กินแฉะแฉะไม่อร่อยนะ
โอ้
อ่า
อืม
กงนี่ก็อากงเนาะ
อากง
อ่าแต้จิ๋วหรือว่าอะไรครับเป็น
พ่อพ่อของพ่อเป็นแต้จิ๋วค่ะ
แต้จิ๋วนะอ่า
ค่ะ
อ่านี่เมียมันจัดให้เราเต็มเต็มเลยนะเครื่องนงเครื่องในอ่าฮะโอเค
ลืมบอก ลืมบอก
อ่า
ป้าโต๊ะ
อันนี้ก็เป็นเกาเหลานะอ่าเกาเหลาอ่ะเดี๋ยวนะเมียมันจะกิน <laughs> มันมันสั่งผิดก็ให้มันกินไป <laughs> เพราะว่า
อะไรอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นเครื่องในอ่ะ
มันมันก็มีอย่างอื่นด้วยไง
โอ้โหเศษเครื่องในมันปนกัน
งั้นเอาข้าวมา
อืม
แล้วเอาเครื่องในลูกมา
คือบ้านผมไม่ทานเครื่องในครับ
เอามาใส่นี้ อ่าอ่าอ่าโอเค
สดน้ำก่อน
นั่นโล่งโต้ง สูตรของเขา
เคยกินอยู่
มีเต้าหู้
ก็ก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกโล่งโต้งเคยกินที่ ตลาดกลางคืนก็มีร้านขายอยู่โล่งโต้ง
เหรอ อร่อยไหม
ก็ก๋วยเตี๋ยวอ่ะเขาเรียกโล่งโต้ง
ไงลูก
มีใส่เต้าหู้ใส่อะไร
กินดิ อ๋อเราเราป้ากินเสร็จ เราป้าพูดเสร็จ
อืม อืมโอเค อ่าตอนนี้ผมสั่งนะครับโกปีซัม โกปีซัมนี่ก็ชาคนกาแฟเหรอครับ อ่าแล้วถ้าโกปีอย่างเดียวฮะ อ๋อกาแฟอันนี้โกปีซัม อ๋อชาปนกาแฟนะครับเพิ่งเคยกินนะครับปกติก็ ถ้าอยู่บ้านทั่วไปก็เป็นโกปีอย่างเดียว อ่ามาทางนี้เลยก็ได้ครับมาเสิร์ฟมายื่นมาเลยครับ ถ้าหกถ้าหกเอาใหม่เนาะ <laughs> อ่ามานั่งฟินๆนะครับถ่ายรูปสร้างภาพ นะครับริมถนน สมัยที่ผมอาเหล่าเจกงนะอาเหล่าเจกงนะครับ พาผมไปดูงิ้วเนี่ยผมจะชอบแอบขอกินโกปีนะฮะ เพราะมันอร่อยนะฮะแล้วชงอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมุมร้านก็จะประมาณเก่าแก่เก่าแก่นี่เป็นห้องแถวเป็นตึกแถวนะครับ เขาจะเรียกห้องแถวนะฮะ บ้านผมสมัยก่อนอยู่บางบัวทองนี่ต้องเก้าอี้ไม้ทรงนี้เลยนะ นี่เก้าอี้ไม้ทรงนี้เลยนะครับ นะมานั่งฟินดูถนนดูรถครับ ปกติเวลากินเขาจะกินอย่างนี้นะครับพอกินอย่างนี้เสร็จนะมือเขาจะถืออย่างนี้นะมือต้องถืออย่างนี้ เออนะอ่ามือถืออย่างนี้อ่าแล้วกินอย่างนี้ อ่า ร้อน ตอนนี้เวลา แปดโมงสี่สิบ นะครับ อยู่สุราษฎร์ธานีครับ สุราษฎร์ธานี เมื่อวานมาจากพังงา นะครับ มาจากเขื่อนรัชประภานะครับ ไปล่องเรือมาไปป่า เอ่อ ป่าต้นน้ำบ้านราชนะครับ
บ้านน้ำลาด
บ้านน้ำราชต้องมีน้ำด้วย ท้องฟ้าภาคใต้นะครับ ในเดือนธันวาคม ลูกวันนี้เที่ยวไหนลูก เที่ยวกันจะไม่รู้วันเลย
สาวเก้า
วันวันที่เก้านะครับซาวเก้าก็แปลว่ายี่สิบเก้านะครับ คนเหนือเที่ยวใต้ ก็อยากจะมาทะเล วันนี้จะไปหาอาหารเช้ากิน โอ้โห แปดโมงสี่สิบ ตื่นสายกันขนาดนั้นเลยเหรอลูก ผมนี่ เออ วันนี้ก็ตื่นสาย เมื่อวานพายเรือ สลบเลย เออ อ่ะ ดูเมืองนะครับ ชมเมืองครับ นี่คือเมืองสุราษฎร์ธานีครับ ไข่แดงใหญ่หอยใหญ่นะ
ยังไม่ได้กินหอยอ๋อมากินหอยเมื่อคืนแล้วเหรอเออ
ยังไม่ได้กินเมื่อคืนก็กินแล้วกินกินหอยแครงหอยเล็ก เอาไหมล่ะ เช้าเช้าเอาไหม <laughs> กินแล้วเดี๋ยวก็ปูดปาด
ไม่ถ้ามันสะอาดไม่ปูดหรอก
ส่วนใหญ่มันจะปูดเออไม่ปูดหรอกมันจะอยู่ที่น้ำจิ้ม
เออมันถ้าสะอาดไม่มีทางปูด
ส่วนใหญ่น้ำจิ้มเขาก็ต้องทำวันต่อวันสะอาดสะอาด เมื่อคืนไปตลาดศาลเจ้า เที่ยวกันต่อวันนี้เป็นวันที่แปดของการเดินทางนะครับ เดี๋ยวเอาเงินมานับสิเหลือกี่บาทกี่สตางค์วะเนี่ยอ่ะ มาดูดิ ติดไฟแดงพอดีเงินเงินหายป่ะเมียมันชอบจิกไปเรื่อย เวลาพกมาเยอะ วันนี้ โอเคเงินยังอยู่เงินยังอยู่บัตรประชาชนยังอยู่แบงค์ห้าเราต้องแยกทางนี้เดี๋ยวเวลากงกงแล้วมันจะไปแบงเป็นแบงค์ห้าสิบแต่เดี๋ยวนี้ไม่เออแบงค์ร้อยเป็นแบงค์พัน
แบงค์ร้อย
ถ้าไม่ค้ามึนเราก็ <laughs> เออไม่ว่าแต่ถ้าเรามึนเองนี่สินะครับอืมเดินไปเลยเคยกินเย็นตาโฟห้าร้อยบาทละดูเวลาห้าร้อยบาทเนี่ยบางทีก็ทอนงี้ไงพอเราใส่ห้าร้อยสมมติเรากินสี่สิบห้าสิบเขาทอนปลายก่อน
เดินไปเลยอ่ะ เขาจะไปแบบห้าร้อยอ่ะ
อ่าปลายห้าสิบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปเอาสี่ร้อยไอเรามึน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 ก็
อ่า เดินไปเลย
เดินไปเลยโอ้โหเฮ้ยใช่เพราะว่าความรู้สึกเราเนี่ยมันมีธุระเยอะแล้วก็ เหมือนรับเงินมาเรียบร้อยแล้วนะประมาณนั้นอ่ะนี่รถติดนะครับมีใครมาเที่ยวบ้างนี่นี่โคราชโคราชโคราช สุราษฎร์มีโคราชมาเที่ยวนะมีอะไรอีก นะ ส่วนใหญ่ก็รถสุราษฎร์เลยของเราโอ้
ระวังระวัง
โอ้รถนี้มันมีระบบการเตือนด้วยนะครับท่านผู้ชมคลิป นะมันจะพูดเลยนะระวัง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 โอ้ระวังซ้ายระวังขวาระวังซ้ายตู้ตาตู้ตานี่เสียงเมียนะส่วนใหญ่เมียจะนั่งกองเกงคอกันใครเป็นบ้างครับผมผมว่าเป็นหลายคนนะนะประเภทเมียแบบโอ้ระวังระวังดูซ้ายดูขวาดูซ้ายดูขวาอ่ายิ่งกว่าระบบไอ้สมองกลคอมพิวเตอร์อีกออกจากซอยเมียก็จะหันคอส่วนใหญ่เมียจะคอเคล็ดก่อนเพราะว่ามันมองรอบคัน พอบ่ายๆมันก็หลับ กลด้วย อันนั้นคือถ้าเขาหลับนี่แสดงว่าเขาไว้วางใจเราแล้ว นะ สุราษฎร์นี่เมืองใหญ่นะ นะครับเมืองใหญ่วันที่สาวสุราษฎร์สาวพระนครศรีอยุธยาโอ้ ผมชอบป้ายทะเลอันนี้ชุมพร ไม่มีเชียงใหม่บ้างเหรอฮะ คนเหนือต้องเที่ยวทะเลคนเหนือต้องการทะเลคนเหนือต้องการทะเลอ่ะประมาณนี้นะครับ เมื่อวานชอบนะเที่ยวไอ้ป่าอะไรนะ
ป่าต้นน้ำ
ป่าต้นน้ำนะครับ ได้พายเรือระลึกความหลัง
จริงๆเราเลยไปแล้ว
เออเราเลยไปแล้วผมบอกแล้วว่าต้องแวะต้องแวะ
แล้วลืม
เออลืมเมียไม่เตือน อ่ะไฟเขียวพอดีเวลาเบรกอย่างนี้ต้องดูข้างหลังด้วยผมจะไม่จี้คันหน้ามากนะครับไม่อยากมีเรื่องมีราวนะครับ อย่าไปขับจี้คันข้างหน้ามาก ยิ่งหาอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะปิดกล้องแล้วนะครับเพราะว่าเราจะหาร้านอาหารเช้า ชื่ออะไรนะ
ร้านก๊งสุราษฎร์
ก๊งสุราษฎร์อ่ะโอเคมนุษย์เมียดูแผนที่ไป
อย่างสุดถนนแล้วเลี้ยวขวาสุดเลยสุดน้ำเลย
อ๋อก็ไม่ยากถ้างั้น เมื่อเช้าฝนตกแล้วนี่มาเช็ดกระจกหน้ารถแล้วยังเนี่ยมีตกมีตกด้วย เวลาเรื่องทะเบียนรถนี่นะถ้าเป็นรถกรุงเทพเนี่ยดูไม่แปลกนะครับแต่ถ้ามันแม่ฮ่องสอน น่านหมายถึงว่ามาทางใต้อย่างเงี้ยคนเขาจะทักโอ้มาจากเชียงใหม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ถ้าเป็นรถกรุงเทพอ๋อกรุงเทพมหานครจบ บางครั้งก็ โอเคนะมันก็เหมือนกับเป็นรถ บางคนก็เป็นคนสุราษฎร์แต่ไปซื้อรถอยากได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพนี่จอดจอดให้ อย่าให้ให้อย่างเงี้ยผมก็กลัวมอไซค์ด้านซ้ายมามาแล้วมาแล้วมึงมึงมึงเออเนี่ยต้องระวัง
ดูเองให้เขาดูเอง
เนี่ยผมใจดีให้เขาเนี่ยไอ้มอไซค์ถ้ามามันไม่ชะลอเนี่ยต้องเบาๆ โป๊ะเลยนะโป๊ะเลยนะ ไอ้คนถ่ายมันก็เคยแล้วนี่ให้เขาอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
พอจอดปุ๊บเขาเลี้ยวปั๊บโป๊ะชนกันเลย
ล่วงข้างหน้าเลย
ล่วงข้างหน้าเลยเหมือนเราผิดเลยเนาะใช่ป่ะ
ไม่ผิด
เราไม่ผิดหรอกอืม
เขาต้องดูเอง
เขาต้องดูเองเขาไม่รู้จะโทษใครไงมาโทษเราเอง โอ้นางแบบสวยๆนั่นเลยนี่นี่นี่ขาวจั๊วะขาวโบ๊ะอ๋อหุ่น ไอ้คนคนขาวมากถูกตัดหัวเลย ผมก็คุยให้มันขำๆโอ้โหคันนี้หัวเดี่ยวแรนเจอร์แต่งสวย แต่งสวยแต่งสวย
ห้าห้า
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้นี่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 มาสด้ามาสด้า บี ที ห้าสิบไม่ค่อยมีเห็นคนขับเลยผมว่าทรงมันไปดูไปดูมามันก็เลิศหรูอลังการดีนะ
เออคนขายหวย
เออคนขายลอตเตอรี่ เห็นแล้วก็อเนจอนาถเวลาคนพิการ ต้องสู้เราไม่พิการเราก็ต้องสู้ ชีวิตต้องสู้ทุกคนครับผมนะเออ สู้แล้วก็มาเที่ยว ต้องเที่ยวครับก็ต้องมาเที่ยวบ้างนะครับบังเอิญบ้านเราก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพาคนมาท่องเที่ยวด้วย สถานที่ไหนสวยๆผมก็จะจำไว้นะจำ ไว้จัดทงจัดทัวร์นะครับจัดคารวงคาราวานได้ที่ unseen วันนี้เดี๋ยวจะ unseen อีกนะครับเดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะเป็น unseen ยังไงในสุราษฎร์ธานีนะครับ
สองร้อยห้าสิบเมตร
ตามหาร้านกงนะครับตามหาร้านกงครับแล้วอยู่ซ้ายอยู่ขวานะ
อยู่อยู่ซ้าย
เออ กี่เมตรพูดไปเรื่อยๆสองร้อยเมตรด้านซ้ายนะครับสองร้อยเมตรด้านซ้าย
สองร้อยเมตร
เวลาคุณขับทะเบียนต่างจังหวัด
อันนี้ก็มีโจ๊กนะร้านนี้ถ้าสมมุติว่าทางร้านนั้นปิด
นี่ก็มีโจ๊กโอเคโอเค อ่าไอ้ร้านนี้ดูสะอาดเราจะดูร้านที่แบบว่าเออดูสะ
นี่มันร้านใหม่
สะอาด clean clean
อันเนี้ยเราไปร้านแบบดั้งเดิม
เออดั้งเดิมเลยเหรอ
ร้อยห้าสิบเมตร
ดั้งเดิมเลยนะ ร้อยห้าสิบเมตรตกไฟหน่อยนะครับ ส้มเฉลี่ยราคาสามสิบบาทอันนี้ส้มไอ้นี่ใช่ไหมเขียวหวาน
ส้มโชกุนที่เนี่ย ต้องส้มส้มภาคใต้
ก็ตลาดศาลเจ้าเลยเนี่ยข้างหน้า
วิ่งตรงต่อไปยังแบรนดอนโรดแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ตรงอีกใช่ไหม
อืมเจ็ดสิบเมตรตรงไป
ผ่านศาลเจ้าฮกเกี้ยนนะครับสามเจ้าไหหลำไหหลำอันนี้ฮกเกี้ยนอันนี้ไหหลำ
อ๋อ
อืม
อ๋อคนละคนละฝั่ง
มีความรู้บ้างบ่เนี่ยเรื่องคนจีนเนี่ย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
จุดหมายถึงซ้ายรู้แต่อ๋อโอเคโอ้โหเหมือนถูกหวยมีที่จอด
นี่ไงใช่ไหม
เขียนป้ายห้ามจอดป่ะดูนะ
ไม่มี
โอเค โอเคถึงแล้วได้ที่จอดด้วย
น่า
สนับสนุนโดยบก.วิเชษฐ์คาราวานสนใจร่วมคาราวานรถยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศติดต่อ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด